โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม SCUM นะ วันนี้ผมจะพามาดู ถ้ำนะครับ ถ้ำที่ นี่นะ A0 ตรงนี้เลย ผมทำเป็นบ้าน ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟmultiplayer อยู่นะ จะพาไปดู นี่ผมก็ได้สร้างบ้านไว้ในถ้ำเรียบร้อย ลับจริงๆ ดูดิ ไม่มีใครรู้เลย ดูเหมือนเป็นหน้าผานะ และในถ้ำ กว้างกว้างมากๆเลย บอกไว้ก่อนเลยว่ากว้างมากๆ แล้วต่อไป ผมจะพาทัวร์ในถ้ำนะครับ จะพาเดินดูกันว่ากว้างขนาดไหน นี่นะครับ นี่เป็นเศษซากอารยธรรมที่ ผมได้ทำมาหากินกันไว้ ฆ่ากินกันเองนะครับ นี่ทำเป็นประตูได้เลย ตรงนี้ ทำเป็นประตูได้ ไปเข้าไป เป็นไง ใหญ่ไหม นี่อย่างกว้างเลยทำ shelter ทำ อะไรก็ได้ทำที่นอนทำที่เก็บของปั๊บทำประตูปิดตาย นี่ไม่ใช่ส่วนที่ดีที่สุด นะ เดี๋ยวพาไปดูอะไรเจ๋งๆกว่านี้ ไป นี่นะ บางคนอาจจะไม่สังเกตนะบางคนอาจเคยมาแล้วล่ะเคยเห็นแล้วนะ ตรงเนี้ย มันมีชั้นสอง นี่ ชั้นสอง อย่างกว้าง เป็นไง กว้างจัดจัด ดูดิ นี่ผมได้ก่อกองไฟทำที่นอน นี่ อันนี้เป็นกระบังนะเอาไว้เผื่อมีคนมาเจอจริงๆอ่ะ หลบ สู้ได้ เล่นบนนี้ แล้วต่อไปก็จะค่อยไปทำ ที่ป้องกันที่อื่น ตรงข้างล่าง ให้เข้ามาได้ยากขึ้นนิดนึงแต่ถ้าโดนระเบิดก็ ไม่รู้เหมือนกัน ดูดิ โดนระเบิดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง โอเคส่วนนี้เป็นส่วนของหน้าบ้านนะ หน้าถ้ำเลย สามารถสร้าง foundation ได้ ตรงนี้นะเป็นหน้า บริเวณหน้าถ้ำนะ เรายื่นออกไปนิดนึง ยื่นไปนิดเดียวก็พอ ประมาณอันนี้ นี่นะ อันนี้เป็นโหมด multiplayer นะ มันก็เลยจะ ตั้งเลยปุ๊บปั๊บอะไรไม่ได้เนี่ยเราทำยื่นออกไปเราทำบ้านไว้หน้าบ้านอีกทีก็ได้ ถ้าเกิดว่าเรามั่นใจจริงๆว่าไม่มีคนจะมาเจอนะ ทำบ้านยื่นออกไป เนี่ย ยื่นออกมาตรงนี้ได้เลยนี่ริมทะเล สวย นี่ข้างหน้าเป็นวิว เดี๋ยวตอนนี้เราก็ เข้าไป เคลียร์ของในบ้านก่อน โอเคตอนนี้ก็จะพาไป เดินดูรอบๆรอบๆสถานที่ตรงนี้นะรอบๆถ้ำ ว่ามันเป็นยังไงนะทางเข้ามันอยู่ตรงไหน ใครที่รู้แล้วก็ เก็บความลับไว้ด้วยนะ เดี๋ยวบ้านผมโดนเลดอีก ตรงนี้นะมันจะเป็นนี่เลยใกล้ๆกำแพงเลย ใกล้ๆกำแพงของ A0 เลย นี่ดู ตรงแมปนะสังเกตดูตรงแมปนะ เห็นไหม อยู่สุดถนนเลยแต่จริงๆแล้วคนที่จะมาตรงเนี้ย เขา น่าจะตรงไปตรงสุดถนนฝั่งนู้นน่ะ เห็นไหม พาเดินออกไปดู นี่รอบๆมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละเนี่ยดูไม่ออกเลยว่าเอ้ยตรงนี้เป็นถ้ำอ่ะ เป็นไงอ่ะ ดูไม่รู้จริงอ่ะ ถ้าไม่ลงมา ว่ายน้ำอยู่ข้างล่างเนี่ยไม่รู้เลยว่าเป็นถ้ำ แต่ ข้อเสียอย่างเดียวคือไม่มีที่จอดรถ เราต้องหาที่ เขาเรียกว่าอะไรวะ ที่ซ่อนรถอะไว้เอง นี่ถ้าเกิดจะมีคนมาเขาก็จะมาแค่สุดถนนนี้ บางคนอาจจะมาทำบ้านทำอะไร แต่ว่าเราหลบอยู่ข้างล่างนี้ ไม่มีใครรู้ และนี่คือวิว บนถ้ำนะครับ เป็นไงสวยไหม นี่คือวิวทั้งหมดบนถ้ำ นั่งชิวได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าหาที่จอดรถได้นะจะ ชิวมากเลยอันนี้ไม่ใช่นั่งเลยวะ ลุก นั่งชิลเลย ที่สวยครับ แล้วก็ห่างไกลจากผู้คน สำหรับสายฟาร์มนะ สำหรับสายฟาร์มที่เล่นฟาร์มเป็นหลักไม่ค่อยจะสู้รบกับใคร ก็แนะนำตรงนี้ก็ได้ นะ แต่ ใครที่อยู่เซิร์ฟเดียวกันก็ นะ รู้ว่าผมสายฟาร์มก็ไม่ต้องมาบุกกันนะ ขี้เกียจสร้างใหม่ <laughs> โอเค นี่นะครับ ยังไง เกมนี้น่าจะมีหอยว่ะ เดินเก็บหอยตามตรงนี้ได้เนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะ ถ้าเกิดว่ามีที่ตรงไหนอยากให้ไปหรือว่า มีอะไรแนะนำมาก็แนะนำมาได้นะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้แหละ